แสงสุดท้ายของวันอาบไล่ตึกสูงระฟ้าในกรุงเทพมหานคร เสมือนจิตรกรเอกบรรจงปาดป้ายสีส้มอมม่วงลงบนผืนผ้าใบแห่งขอบฟ้าที่เงาทอดยาวไปตามท้องถนน ที่เริ่มขับขานบทเพลงแห่งความจอแจด้วยเสียงแตรรันและฝีเท้าของผู้คนนับพัน อรุณีวัย สี่สิบห้า ปี สถาปนิกหญิง ผู้มีชื่อเสียง ยืนนิ่งงันอยู่ริมหน้าต่าง กระจกบานใหญ่ของเพนท์เฮาส์หรูใจกลางมหานคร แสงไฟนีออนหลากสีสันเริ่มสว่างโสราวกับอัญมณี ที่ประดับประดาเมืองหลวงยามค่ำคืน สะท้อนภาพความสำเร็จที่เธอสร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงและสติปัญญา แต่ทว่าในแววตาคู่คมที่เคยเปรียบประกายแห่งความสร้างสรรค์นั้นกลับฉายชัดถึงความเหนื่อยล้าและความว่างเปล่า อันเยียบเย็นที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในสามปีแล้วสิ สินะ สามปีนับตั้งแต่วันที่เธอและอดีตสามีตัดสินใจยุติชีวิตคู่ลงโดยความเข้าใจ แม้จะไม่มีการทะเลาะเบาะแวงรุนแรง แต่รอยร้าวที่ค่อยก่อตัวขึ้นจากความแตกต่าง และเวลาที่ไม่ตรงกันก็ใหญ่เกินกว่าจะประสานได้อีกต่อไป ชีวิตในแง่ของการงานยังคงพุ่งทะยาน เธอยังคงเป็นคุณอรุณี ที่ทุกคนในวงการยอมรับโปรเจกต์มูลค่าหลายร้อยล้าน ยังคงผ่านเข้ามาไม่ขาดสาย แต่มุมของชีวิตส่วนตัว มันคือความเงียบงันที่น่าใจหาย ความสำเร็จที่ควรจะนำมาซึ่งความสุข กลับกลายเป็นกำแพงสูงชันที่กั้นเธอออกจากโลกภายนอก ผู้คนอาจจะชื่นชมแต่ยากนักที่จะมีใครกล้าเข้ามาใกล้ชิด แกต้องเปิดใจบ้างนะ อรุณี วิภาเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คนที่รู้ใจเธอที่สุด เอ่ยขึ้นขณะจิบไวน์ขาวในมื้อค่ำเมื่อสัปดาห์ก่อน อายุเท่านี้แล้วจะอยู่คนเดียวไปจนแก่หรอไง ลองหาเพื่อนคุยดูบ้างสิ อรุณีเพียงแค่ยิ้มบางลาม เธอรู้ว่าเพื่อนเป็นห่วง แต่การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อเธอต้องแบกรับพระภาพลักษณ์ของหญิงแกร่ง ผู้ไม่เคยพึ่งพาใคร ภาพลักษณ์ที่เธอสร้างมันขึ้นมาเองเพื่อปกป้องตัวเองจากความผิดหวังขึ้น คืนนั้นหลังจากส่งแบบห้องศูนย์การค้าแห่งใหม่ให้ลูกค้า สามปีนับตั้งแต่วันที่เธอและอดีตสามีตัดสินใจยุติชีวิตคู่ลงด้วยความเข้าใจ แม้จะไม่มีการทะเลาะเบาะแวงรุนแรง แต่รอยร้าวที่คอยก่อตัวขึ้นจากความแตกต่าง และเวลาที่ไม่ตรงกันก็ใหญ่เกินกว่าจะประสานได้อีกต่อไป ชีวิตในแง่ของการงานยังคงพุ่งทะยาน เธอยังคงเป็นคุณอรุณี ที่ทุกคนในวงการยอมรับ โปรเจกต์มูลค่าหลายร้อยล้านยังคงผ่านเข้ามาไม่ขาดสาย แต่ในมุมของชีวิตส่วนตัว มันคือความเงียบงันที่น่าใจหาย อรุณีทิ้งตัวลงบนโซฟาหนังอิตาลีอย่างอ่อนแรง ความเงียบภายในห้องชุดที่กว้างขวาง มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ดังแผ่วเบา เธอกดรีโมทเปิดเพลงแจ๊สคลอเบา แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ความรู้สึกอ้างว้างจางไป นิ้วเรียวสวยที่มักจะจับปากกาสเก็ตภาพ เลื่อนหน้าจอสมาร์ทโฟนไปอย่างไร้จุดหมาย ข่าวสาร เรื่องซุบซิบดารา ไลฟ์สไตล์หรูหรา ไม่มีอะไรดึงดูดใจเธอได้เลย จนกระทั่งโฆษณาหนึ่งเด้งขึ้นมา Elysian Hearts Where Elite Souls Meet แอปพลิเคชันหาคู่ระดับพรีเมียม หน้าตาแอบดูราวและเป็นส่วนตัว ค้นหาคู่แท้ที่คู่ควรกับคุณ คำโปรยช่างตรงใจอย่างน่าประหลาด เธอเคยเห็นมันมาบ้าง และปัดทิ้งไปทุกครั้ง ด้วยความคิดว่ามันช่างสิ้นหวัง แต่คืนนี้ บางอย่างในใจเธอกระซิบด้วยน้ำเสียงที่ต่างออกไป หรือนี่อาจจะเป็นคำตอบ ลองดูหน่อย คงไม่เสียหายอะไร ด้วยหัวใจที่เต้นระรัวอย่างประหลาด ทั้งตื่นเต้นและหวาดหวั่น เธอตัดสินใจดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั้น การสร้างโปรไฟล์คือขั้นตอนที่เธอใช้เวลาอย่างพิถีพิถัน เธอเลือกรูปถ่ายที่ดูสง่างามแต่เป็นกันเองที่สุด รูปที่เธอกำลังยิ้มอย่างมีความสุขในงานเปิดตัวโครงการล่าสุด เขียนบรรยายตัวเองอย่างระมัดระวัง เน้นไปที่ความหลงใหลในงานศิลปะ สถาปัตยกรรม และการเดินทาง มากกว่าจะเปิดเผยสถานะทางสังคมหรือความสำเร็จจนเกินไป เธอต้องการใครสักคนที่มองเห็นตัวตนของเธอ ไม่ใช่แค่เปลือกนอก หลังจากกดยืนยัน โปรไฟล์เธอก็แทบจะลืมมันไป จนกระทั่งบ่ายวันรุ่งขึ้น ขณะที่เธอกำลังตรวจแบบอยู่ในออฟฟิศ เสียงแจ้งเตือนพิเศษที่เธอตั้งไว้สำหรับแอปนี้ก็ดัง Lucas sent you a message. คงไม่เสียหายอะไร ด้วยหัวใจที่เต้นระรัวอย่างประหลาด ทั้งตื่นเต้นและหวาดหวั่น เธอตัดสินใจดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั้น การสร้างโปรไฟล์คือขั้นตอนที่เธอใช้เวลาอย่างพิถีพิถัน เธอเลือกรูปถ่ายที่ดูสง่างาม แต่เป็นกันเองที่สุด รูปที่เธอกำลังยิ้มอย่างมีความสุขในงานเปิดตัวโครงการล่าสุด หัวใจของรุณีเต้นผิดจังหวะ เธอลอบกลืนน้ำลายก่อนจะกดเข้าไปดู โปรไฟล์ของลูคัสทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เขาสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบเกินจริง ชายชาวยุโรปวัยน่าจะราวๆห้าสิบต้นๆใบหน้าหล่อเหลาที่ประดับด้วยหนวดเคราเล็กน้อย ดูอบอุ่นและภูมิฐาน นัยน์ตาสีฟ้าคู่นั้น มองตรงมาเหมือนจะหยั่งรู้ทุกความคิด เขาระบุว่าเป็นนักลงทุนด้านพลังงานหมุนเวียน เดินทางไปทั่วโลกเพื่อสร้างสรรค์โครงการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และข้อความแรกที่เขาส่งมาก็ทำให้เธอประทับใจอย่างสุดซึ้ง ผมเห็นผลงานของคุณในนิตยสารสถาปัตยกรรมฉบับหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน และผมทึ่งในวิสัยทัศน์ที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับธรรมชาติได้อย่างลงตัว ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอคุณในนี้ เขาจำงานเธอได้ สมบูรณ์แบบเกินจริง ชายชาวยุโรปวัยน่าจะราวว่าห้าสิบต้น ใบหน้าหล่อเหลาที่ประดับด้วยหนวดเคราเล็กน้อยดูอบอุ่นและภูมิฐาน นัยน์ตาสีฟ้าคู่นั้นมองตรงมา เหมือนจะหยั่งรู้ทุกความคิด เขาระบุว่าเป็นนักลงทุนด้านพลังงานหมุนเวียน ไม่ใช่แค่ทักทายผิวเผิน แต่เขารู้จักเธอจริงๆ อรุณีรีบตอบกลับไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทสนทนาที่ยาวนานและลึกซึ้ง ลูคัสไม่ใช่แค่ผู้ชายหน้าตาดีที่มีโปรไฟล์หรู แต่เขายังฉลาดมีอารมณ์ขัน และที่สำคัญที่สุด คือเขารับฟังเขาสนใจความคิดความฝัน และแม้กระทั่งความกลัวของเธอ พวกเขาแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตการงานความรักในศิลปะและมุมมองต่อโลกได้อย่างออกรส ภาษาอังกฤษที่สละสลวยและน้ำเสียงทุ้มนุ่มที่เธอได้ยินผ่านข้อความเสียงที่เขาส่งมาบ่อยๆ ทำให้กำแพงในเธอค่อยๆทลายลงโลกของอรุณีเปลี่ยนไป การรอคอยเสียงแจ้งเตือนจากลูคัสกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน ความเงียบเหงาถูกแทนที่ด้วยความตื่นเต้นและความหวัง เขาส่งรูปถ่ายมาให้ดูเสมอ ภาพหิมะตกในออสเตรเลีย ภาพกังหันลมขนาดมหึมากลางทุ่งในเนเธอร์แลนด์ ภาพอาหารเย็นกับเพื่อนร่วมงานในเบอร์ลิน ทุกอย่างดูจริงและจับต้องได้ เขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้ร่วมเดินทางไปกับเขาด้วย ผมอยากเจอคุณเหลือเกิน อรุณี เขามักจะพิมพ์มาแบบนี้ ผมไม่เคยรู้สึกเชื่อมต่อกับใครได้เท่านี้มาก่อน รอให้ผมเคลียร์งานที่ยุโรปชุดนี้เสร็จนะ ผมจะบินไปกรุงเทพทันที เราจะไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ผมสัญญา อรุณีรีบตอบกลับไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทสนทนาที่ยาวนานและลึกซึ้ง ลูคัสไม่ใช่แค่ผู้ชายหน้าตาดีที่มีโปรไฟล์หรู แต่เขายังฉลาด มีอารมณ์ขัน และที่สำคัญที่สุดคือเขารับฟังเขาสนใจความคิดความฝัน และแม้กระทั่งความกลัวของเธอ พวกเขาแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตการงานความรักในศิลปะและมุมมองต่อโลกได้อย่างออกรส ภาษาอังกฤษที่สละสลวยและน้ำเสียงทุ้มนุ่มที่เธอได้ยินผ่านข้อความเสียงที่เขาส่งมาบ่อย ทำให้กำแพงในใจเธอค่อยไล่ทลายลงโลกของอรุณีเปลี่ยนไป อรุณีอ่านข้อความนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าอย่างไม่รู้ตัว เธอเริ่มจินตนาการถึงวันนั้น วันที่เธอจะได้พบกับชายในฝันคนนี้ จริงๆ ความรักที่เคยคิดว่าตายไปแล้ว กลับมาผลิบานอีกครั้งในโลกดิจิทัล ลูคัสแสดงความใส่ใจอย่างสม่ำเสมอ เขาจำได้ว่าเธอชอบดอกลิลลี่ สีขาว และในวันเกิดของเธอ ก็มีช่อดอกไม้ขนาดใหญ่ส่งมาถึงออฟฟิศพร้อมการ์ดที่เขียนด้วยลายมือ ซึ่งแน่นอนว่าปลอม ว่าสุขสันต์วันเกิดที่รักของผมจากลูคัส เขายังส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้เป็นระยะทั้งผ้าพันคอแบรนด์เนมช็อกโกแลต หายากไว้ชั้นเลิศทุกชิ้น ส่งผ่านบริการขนส่งระดับโลกทำให้เธอมีข้อสงสัยใดๆ การวิดีโอคอลเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก และมักจะเป็นช่วงสั้นๆลูคัสมักจะอ้างว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไซต์งานไม่ค่อยดี หรือกำลังจะเข้าประชุมด่วน ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอจึงมักจะกระตุกและเบลอ แต่หน้าหล่อเหลาและรอยยิ้มอบอุ่นนั้นยังคงเหมือนเดิม เขามักจะเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงโหยหา และบอกว่าเขาคิดถึงเธอมากแค่ไหน เพียงแค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้รุณีหลอมละลายเธอไม่เคยเอะใจเลยว่าเทคโนโลยี Deep Fake และการตัดต่อเสียงที่แนบเนียนกำลังสร้างภาพลวงตาที่สมบูรณ์แบบที่สุดให้เธอหลงใหลวันหนึ่ง หลังจากคุยกันมาได้ราวสามเดือน ลูคัสก็เกริ่นเรื่องที่สำคัญกว่าเดิม ที่รักผมมีโอกาสดีๆมาเสนอ ผมรู้ว่าคุณเป็นคนฉลาด และมีวิสัยทัศน์โปรเจกต์พลังงานลมที่เรากำลังทำอยู่ ตอนนี้กำลังเปิดเฟสใหม่ และต้องการเงินทุนเพิ่ม เป็นการลงทุนระยะสั้นที่ให้ผลตอบแทนสูงมาก แต่เปิดให้เฉพาะคนสนิทจริง ๆ เท่านั้น ผมอยากให้คุณเป็นคนแรกที่ได้รับโอกาสนี้ อรุณีรู้สึกทั้งตื่นเต้นและประหม่า เธอมีความรู้เรื่องการเงินอยู่บ้าง แต่ไม่เคยลงทุนในสเกลระดับนานาชาติแบบนี้ มันจะดีเหรอคะ ลูคัส ฉันไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ไม่ต้องห่วงเลยที่รัก ผมจะดูแลทุกอย่างเอง เขาส่งเอกสารโครงการหนาปึกมาให้ทางอีเมล มันเต็มไปด้วยกราฟ ตัวเลข และศัพท์เทคนิคที่ดูน่าเชื่อถืออย่างยิ่ง ตัวเลขผลตอบแทนที่ประเมินไว้นั้นสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง หก เดือน นี่คือโอกาสที่เราจะสร้างความมั่นคงให้อนาคตของเรานะอรุณี ลองคิดดูสิ เราจะได้เดินทางไปทั่วโลกด้วยกัน ใช้ชีวิตอย่างที่เราฝันไว้ ความฝันหวานหอมที่เขาวาดไว้ มันช่างเย้ายวนใจเหลือเกิน ประกอบกับความเชื่อมั่นที่เธอมีต่อเขาอย่างเต็มเปี่ยม อรุณีจึงตัดสินใจเสี่ยงดู เธอโอนเงินก้อนแรกไปให้เขาเป็นจำนวน ห้า ล้านบาท ผ่านระบบโอนเงินโอนระหว่างประเทศที่ซับซ้อนไปยังบัญชีในฮ่องกง ที่เขาแจ้งมา เพื่ออนาคตของเรา เธอย้ำกับตัวเอง ปัดเป่าความกังวลเล็กๆที่ผุดขึ้นมาในใจ และเหมือนปาฏิหาริย์เพียงแค่เดือนเดียว ลูคัสก็ส่งรายงานความคืบหน้าพร้อมเงินปันผลก้อนแรกกลับมาให้เธอเกือบห้าแสนบาท อรุณีแทบกรีด ฉันไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ไม่ต้องห่วงเลยที่รัก ผมจะดูแลทุกอย่างเอง เขาส่งเอกสารโครงการหนาปึกมาให้ทางอีเมล มันเต็มไปด้วยกราฟ ตัวเลข และศัพท์เทคนิคที่ดูน่าเชื่อถืออย่างยิ่ง ตัวเลขผลตอบแทนที่ประเมินไว้นั้นสูงถึง สามสิบ ภายในเวลาเพียง หก เดือน นี่คือโอกาสที่เราจะสร้างความมั่นคงให้อนาคตของเรานะ รุณีลองคิดดูสิ เราจะได้เดินทางไปทั่วโลกด้วยกัน ใช้ชีวิตอย่างที่เราฝันไว้ ความฝันหวานหอมที่เขาวาดไว้ มันช่างเย้ายวนใจเหลือเกิน ประกอบกับกับความเชื่อมั่นที่เธอมีต่อเขาอย่างเต็มเปี่ยม มันได้ผลจริงๆ เขาน่าเชื่อถือจริงๆ ความสงสัยที่เคยมีอยู่บ้างเล็กน้อยมลายหายไปจนหมดสิ้น เธอรู้สึกเหมือนเป็นนักลงทุนที่เก่งกาจและเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก จากนั้นปัญหาต่างๆก็เริ่มถาโถมเข้ามา ลูคัสจะติดต่อมาด้วยน้ำเสียงร้อนรน อรุณี แย่แล้ว เกิดพายุหิมะถล่มไซต์งาน เสียหายหนักมาก เราต้องการเงินด่วน เพื่อซ่อมแซมและเร่งงานให้ทันกำหนด ไม่งั้นเราจะถูกปรับมหาศาล หรือมีปัญหาเรื่องภาษีนำเข้าอุปกรณ์ที่เราไม่คาดคิด เราต้องจ่ายเพิ่มด่วน ไม่งั้นของจะติดอยู่ที่ท่าเรือ เงินก้อนแล้วก้อนเล่าถูกสูบออกจากบัญชีของอรุณี เงินเก็บเงินบำนาญ เงินลงทุนในกองทุนต่างๆ แม้กระทั่งเงินเธอเตรียมไว้สำหรับค่าเทอมลูก หากเธอตัดสินใจจะมี เธอกลายเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่สำหรับความฝันจอมปลอมปลอมของเขา เธอเริ่มปกปิดเรื่องนี้อย่างมิดชิด แม้แต่วิภาก็ไม่รู้เรื่องตัวเลขที่แท้จริง เธอเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เครียดง่ายหงุดหงิดนอนไม่หลับ ใบหน้าเริ่มหมองคล้ำ แกโอเคนะอรุณี วิภาถามด้วยความเป็นห่วง ดูแกโทมๆไปนะ มีเรื่องอะไรทำไมไม่เล่าให้ฉันฟัง ไม่มีอะไรจริงๆ แค่โปรเจกต์ใหม่มันหนักนะ เธอโกหกคำโตแต่สายตาที่หลบเลี่ยงนั้น ไม่อาจรอดพ้นจากเพื่อนสนิทไปได้ ความต้องการเงินของลูคัส ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด เขาก้าวไปอีกขั้นด้วยการขอให้อรุณีทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องทำ ที่รักผมกำลังจะปิดดีลใหญ่กับนักลงทุนกลุ่มใหม่ แต่ติดปัญหาเรื่องการโอนเงินเข้ายุโรปมันช้า และมีค่าธรรมเนียมสูงมาก ผมอยากจะใช้บัญชีในไทยของคุณเป็นฐานพักเงินก่อนได้ไหม ให้พวกเขาโอนเข้าบัญชีคุณแล้ว คุณค่อยรวบรวมส่งให้ผมทีเดียว มันจะช่วยได้มากจริงๆ ครั้งนี้อรุณีลังเลอย่างหนัก มันฟังดูผิดกฎหมายชัดแต้ม แต่ลูคัสก็หว่านล้อมด้วยเหตุผลร้อยแปด มันไม่มีอะไรผิดกฎหมายเลย ที่รัก นี่คือการทำธุรกิจปกติ ผมแค่ต้องการความช่วยเหลือจากคนที่ผมไว้ใจที่สุด ซึ่งก็คือคุณ เขาย้ำ ถ้าคุณไม่ช่วยผม โปรเจกต์นี้อาจจะล่ม และทุกอย่างที่เราลงทุนไปก็จะสูญเปล่า คุณอยากให้เป็นแบบนั้นเหรอ ความกลัวที่จะสูญเสียทุกอย่างทั้งเงินและความรักทำให้เธอตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ เธอตอบตกลงและบัญชีธนาคารของเธอ ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการฟอกเงินระดับโลก เงินจากเหยื่อรายอื่นๆถูกโอนเข้ามาแล้ว เธอก็โอนมันต่อไปยังบัญชีในประเทศต่างๆ ตามคำสั่งของลูคัส เธอรู้สึกผิดและหวาดกลัว แต่ก็ไม่กล้าถอนตัว แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังจะโอนเงินก้อนใหญ่อีกครั้ง วิภาก็บุกมาหาเธอที่คอนโดโดยไม่บอกล่วงหน้า อรุณีพอได้แล้ว ฉันรู้ว่าแกกำลังโดนหลอก วิภาพูดเสียงดังยื่นโทรศัพท์ให้เธอดู หน้าจอแสดงกลุ่ม Facebook We Survive Lucas ที่เธอแอบเข้าไปสืบมา แกดูซะ นี่คือคนที่แกเรียกว่าที่รัก เขามีเหยื่อเป็นร้อย แห่กำลังจะหมดตัวนะ อรุณีหน้าซีดเผือด เธอพยายามจะปฏิเสธ แต่เมื่อเห็นรูปและเรื่องราวในกลุ่มนั้น น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ มันคือความจริงที่เธอพยายามหลีกหนีมาตลอด มันคือฝันร้ายที่กลายเป็นจริง แต่ก่อนที่เธอได้สติข้อความจากลูคัสก็เด้งขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่คำหวานหรือคำขอร้อง มันคือคำขู่ที่เย็นเยียบ ผมรู้ว่าคุณกำลังทำอะไร อรุณีอย่าคิดโง่ถ้าคุณหยุดโอนหรือไปแจ้งความ ผมจะปล่อยรูปและคลิปส่วนตัวของคุณ ซึ่งเขาหลอกให้เธอส่งให้ ทั้งหมดลงอินเทอร์เน็ต ผมจะทำลายชื่อเสียงของคุณให้ย่อยยับ และจำไว้ คุณป้ามาธาที่น่าสงสารนั่นนะ ถ้าผมไม่ได้เงินก้อนนี้ภายในชั่วโมงเดียว ใครจะจ่ายค่าหมอให้แก อรุณีหน้าซีดเผือด เธอพยายามจะปฏิเสธ แต่เมื่อเห็นรูปและเรื่องราวในกลุ่มนั้น น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ มันคือความจริงที่เธอพยายามหลีกหนีมาตลอด มันคือฝันร้ายที่กลายเป็นจริง แต่ก่อนที่เธอจะได้สติข้อความจากลูคัสก็เด้งขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่คำหวานหรือคำขอร้อง มันคือคำขู่ที่เย็นเยียบ ผมรู้ว่าคุณกำลังทำอะไร อรุณีอย่าคิดโง่ ถ้าคุณหยุดโอนหรือไปแจ้งความชีวิตแกอยู่ในมือคุณนะ ความกลัว ความอับอาย ความโกรธ ความสับสน ตีกันจนมั่วไปหมดในหัวของรุณี ลูคัสไม่ได้แค่หลอกเงิน แต่เขากำลังจะทำลายชีวิตเธอ และใช้ชีวิตคนอื่นมาเป็นเครื่องมือ เขาช่างเลือดเย็นและโหดร้ายเหลือเกิน วิภากอดเพื่อนไว้แน่น แกต้องเข้มแข็งนะอรุณี แกไม่ได้อยู่คนเดียว เราจะสู้ไปด้วยกัน อรุณีมองหน้าเพื่อน น้ำตาแห่งความอ่อนแอเหือดแห้งไป ถูกแทนที่ด้วยน้ำตาแห่งความเด็ดเดี่ยว เธอพยักหน้าชา ใช่ เราต้องสู้ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา พิมพ์ข้อความเข้ากลุ่ม ฉันอรุณี ฉันพร้อมจะสู้แล้ว ใครจะร่วมมือกับฉันบ้าง ความกลัว ความอับอาย ความโกรธ ความสับสน ตีกันจนโมไปหมดในหัวของรุณี ลูคัสไม่ได้แค่หลอกเงิน แต่เขากำลังจะทำลายชีวิตเธอ และใช้ชีวิตคนอื่นมาเป็นเครื่องมือ เขาช่างเลือดเย็น และโหดร้ายเหลือเกิน วิภากอดเพื่อนไว้แน่น แกต้องเข้มแข็งนะรุณี แกไม่ได้อยู่คนเดียว เราจะสู้ไปด้วยกัน อรุณีมองหน้าเพื่อนน้ำตาแห่งความอ่อนแอเหือดแห้งไป ถูกแทนที่ด้วยน้ำตาแห่งความเด็ดเดี่ยว เธอพยักหน้าชา ใช่ และเธอก็กดโทรศัพท์หาเบอร์ อีกสี่สี่เมกศูนย์รับแจ้งความตำรวจใจไซเบอร์ การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้น มันคือการต่อสู้กับอาชญากรล่องหน การต่อสู้กับระบบที่ซับซ้อน และที่สำคัญที่สุดคือการต่อสู้กับความกลัว และความผิดพลาดในใจของเธอเอง ตำรวจไซเบอร์รับเรื่องอย่างรวดเร็ว ทีมงานมืออาชีพเข้ามาสอบปากคำอรุณีและวิภา พวกเขารวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่อรุณีมีเส้นทางการเงิน ข้อความแชทข้อมูลโปรไฟล์ปลอม และรายชื่อเหยื่อคนอื่นๆที่อรุณีรวบรวมมาจากกลุ่มการทำงานร่วมกับเหยื่อคนอื่นๆจากทั่วโลก ไม่ใช่เรื่องง่ายอุปสรรคด้านภาษาเวลา และความหวาดกลัวทำให้การรวบรวมข้อมูลเป็นไปอย่างทุลักทุเล แต่ด้วยความมุ่งมั่นของอรุณีและทีมงานตำรวจ เครือข่ายข้อมูลก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น ตำรวจพบว่าเครือข่ายของลูคัสนี่ใหญ่กว่าที่คิด มันเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่มีฐานอยู่ในหลายประเทศ โดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือเมืองชายแดนที่กฎหมายเข้าถึงได้ยาก พวกเขาใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ทั้ง เอ ไอ Deepfake และระบบฟอกเงินที่ซับซ้อนทำให้การติดตามเป็นไปได้ยากมาก เราอายัดบัญชีม้าในประเทศได้หลายบัญชีครับ และจับกุมผู้ที่รับจ้างเปิดบัญชีได้ส่วนหนึ่ง แล้วเธอก็กดโทรศัพท์หาเบอร์ เอ็กซ์ สี่ สี่ ศูนย์รับแจ้งความตำรวจไซเบอร์การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้น มันคือการต่อสู้กับอาชญากรล่องหน การต่อสู้กับระบบที่ซับซ้อน และที่สำคัญที่สุด คือการต่อสู้กับความกลัวและความผิดพลาดในใจของเธอเอง ตำรวจไซเบอร์รับเรื่องอย่างรวดเร็ว ทีมงานมืออาชีพเข้ามาสอบปากคำอรุณีและวิภา พวกเขารวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่อรุณีมีเส้นทางการเงินข้อความแชท ข้อมูลโปรดปรายปลอม และรายชื่อเหยื่อคนอื่น ที่อรุณีรวบรวมมาจากกลุ่มการทำงานร่วมกับเหยื่อคนอื่น จากทั่วโลก ไม่ใช่เรื่องง่าย อุปสรรคด้านภาษาเวลา สารวัตรหนุ่มผู้รับผิดชอบคดีกล่าว แต่ตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังยังคงลอยนวล เงินส่วนใหญ่ถูกยักย้ายถ่ายเทไปต่างประเทศแล้ว การตามคืนมาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อรุณีรับฟังด้วยใจที่สงบลง เธอยอมรับความจริงแล้วว่าเงินก้อนนั้นคงสูญสลายไปกับความฝันจอมปลอม แต่สิ่งที่เธอต้องการตอนนี้ไม่ใช่เงิน แต่คือการหยุดยั้งไม่ให้คนเหล่านี้ไปทำลายชีวิตใครได้อีก เธอกลายเป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้ เธอต้องให้การกับตำรวจหลายครั้ง ต้องเผชิญหน้ากับหลักฐานที่ตอกย้ำความผิดพลาดของตัวเอง แต่เธอก็ไม่ถอย เธอยังติดต่อประสานงานกับเหยื่อคนอื่นให้กำลังใจ และผลักดันให้พวกเขาออกมาให้ข้อมูลเรื่องราวของเธอ เริ่มเป็นข่าวสื่อมวลชนให้ความสนใจเธอ ตัดสินใจเปิดเผยตัวตนบางส่วน โดยใช้ชื่อสมมติในตอนแรก เพื่อให้เรื่องราวของเธอเป็นอุทาหรณ์ เธอให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีและนิตยสารต่างๆ เล่าถึงกลโกงที่แยบยลและความเจ็บปวดที่เธอได้รับ แน่นอนว่ามีทั้งเสียงชื่นชมในความกล้าหาญและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ทำไมถึงโง่ขนาดนี้ โลภเองไม่ใช่หรอ คำพูดเหล่านี้ทิ่มแทงใจเธอในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและเข้าใจว่า สังคมยังขาดความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างมาก การต่อสู้ทางกฎหมายดำเนินไปอย่างเชื่องช้า แต่การต่อสู้ภายในของรุณีนั้นเข้มข้นยิ่งกว่า เธอต้องเข้ารับการบำบัดทางจิตใจ เพื่อเยียวยาบาดแผลที่มองไม่เห็น เธอเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึก ผิดความอับอายและความสูญเสีย ความเชื่อมั่นในตัวเอง มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานและเจ็บปวด แต่เธอก็มีวิภาคเอียเคียงข้างเสมอ เวลาผ่านไปหนึ่งปี คดีมีความคืบหน้าบ้าง มีการจับกุมสมาชิกเครือข่ายได้เพิ่มขึ้นในหลายประเทศ แม้ตัวการใหญ่อย่างลูคัส จะยังคงเป็นเพียงเงา แต่เครือข่ายของพวกเขาก็ถูกสั่นคลอนอย่างหนัก ส่วนอรุณีเธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เธอกลับมาทำงานสถาปนิกที่เธอรักด้วยพลังใจที่มากกว่าเดิม แต่ตอนนี้เธอยังมีภารกิจใหม่คือการเป็นนักรณรงค์ต่อต้าน romance scam เธอทำงานร่วมกับมูลนิธิและหน่วยงานต่างๆ จัดตั้งกลุ่มช่วยเหลือเหยื่อเหยื่อสร้างคอนเทนต์เตือนภัย และเดินสายบรรยายให้ความรู้ตามองค์กรและสถาบันการศึกษาต่างๆ ความรักออนไลน์ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นในงาน TEDx Talk ครั้งหนึ่ง แต่เราต้องมีสติ ต้องรู้จักตั้งคำถาม และต้องรักตัวเองให้มาก พอที่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเราได้ ไม่ว่าเขาจะดูดีหรือพูดจาหวานหูแค่ไหนก็ตาม จำไว้เสมอว่าถ้าอะไรมันดูดีเกินจริง มันก็มักจะไม่ใช่เรื่องจริง เธอยืนอยู่บนเวที แสงไฟสาดส่อง รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าอีกครั้ง มันไม่ใช่รอยยิ้มที่ปกปิดความว่างเปล่า แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความเข้มแข็ง และความหวัง เธอได้เปลี่ยนฝันร้ายให้กลายเป็นบทเรียน เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนตัวเองจากเหยื่อให้กลายเป็นผู้รอดชีวิต ที่พร้อมจะส่งต่อความแข็งแกร่งนี้ให้กับผู้อื่น เย็นวันนั้น อรุณีกลับมายังเพนเฮาส์ของเธอ เธอยืนมองแสงสียามค่ำคืนของกรุงเทพอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เธอรู้ว่ายังมีผู้คนอีกมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอ และเธอก็พร้อมที่จะยื่นมือออกไปลูคัส และโลกจอมปลอมของเขา ได้พรากเงินทองไปจากเธอ แต่มันก็ได้มอบบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด และทำให้เธอค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต ชีวิตที่ไม่ได้วัดค่าด้วยความสำเร็จหรือความรักจากใครอื่น แต่วัดค่าด้วยการรู้จักรักและให้อภัยตัวเอง และการใช้ชีวิตเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีให้กับโลกใบนี้